ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องต้องสรวิศครับ คนเล่นพระวันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะ ปี53เป็นเหรียญแจกกฐินนะครับ ทันแน่นอน หรือว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะ แจกกฐินปี53ทันหลวงพ่อแน่นอน เป็นเนื้อทองทิพย์ครับ หรือเนื้อทองเหลืองนะ หรือเนื้อทองเหลืองนะ เป็นเหรียญที่สวยงาม แล้วก็ราคาไม่แพงครับ อีกรุ่นหนึ่ง ดู ผิวเหรียญ โอเคอย่างนี้ถือว่าสวยนะ สวยงาม นะครับผมดูความคมชัดกันนะครับ นี่ไง ใบหน้าใบตาของหลวงพ่อนะครับ เม็ดตา จมูก ปาก ความคมชัด ความละเอียดนะครับ แท้ดูง่ายแน่นอนครับ ดูขอบตัด ดูขอบตัดนะ ธรรมชาติขอบตัดเหรียญรุ่นนี้นะ แล้วก็มารีวิวนะครับผม พระรุ่น รุ่นนี้ส่วนมากก็จะดูง่าย พระหลวงพ่อรวยนะครับผม รุ่นนี้ ขอบตัดนะ ครับ ครับ นะ ความคมชัดนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยนะนี่มีโค้ดนะ พระมีโค้ดเราก็จบที่โค้ดไปยังไงได้ ครับผม นี่ครับ พระมีโค้ดจบโค้ดนะ ท่านได้จดจำโค้ดไว้ ครับ ตรงขอบเหรียญไม่ใช่ขอบข้างนะ อันนี้คือขอบข้างขอบตัด ขอบเหรียญเนี่ยดู บางทีก็ดูไว้ เป็นวัดฟินพระแท้มาให้ชมกันก็ให้เป็นวัดฟินป้องกันครับผมให้ท่านผู้ชมได้เห็น ไม่เป็นเส้นเสี้ยนนะ ไม่เป็นเส้นเสี้ยน เหรียญรุ่นนี้นะดูหลักๆเลยความคมชัด ใบหน้าใบตาหลวงพ่อ สังเกตผิวแล้วมาดูความคมชัด สองดูขอบตัดไล่ดูการฉีกขาดธรรมชาติเรียบร้อย ไม่ต้องไปดูจุดใดจุดหนึ่งดูธรรมชาติอย่างเดียว นะนี่ตัดเรียบร้อยนะ มีฉีกขาด เรียบร้อย มีฉีกขาดอยู่สม่ำเสมอ หูเหรียญจะเรียบร้อยเราดูอย่างนี้เลย ดูโค้ดจำอย่างเดียวคือจำโค้ดไว้ ระยะนี้ และขอบข้างเหรียญไม่เป็นเส้นเสี้ยนนะ ไม่มีการแกะบล็อกใหม่แล้วมาทำเหรียญขึ้นใหม่นะ ดูไก่ดูกับผมชัดนะ เท่านี้จบแท้แน่นอนนะครับผม ครับฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ แล้วก็อีกคลิปต่อๆไปนะครับที่ผม จะมารีวิวพระแท้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ โอเคครับ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมครับกดติดตามครับผม